พูดถึงในเราพูดในมุมมองของวัฒนธรรมการใช้ภาษานะคะอ่า ทีนี้อ่าครูก็จะให้นักเรียนดูลำดับชั้นแบบนี้นะคะจำภาพสามเหลี่ยมตรงนี้ไว้เนาะภาพสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะตรงนี้คือลำดับของพระอิสริยยศนะคะเริ่มตั้งแต่พระบาทสมเด็จนะครับสมเด็จพระบรมสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าแล้วก็หม่อมเจ้าไล่ลงมาตามลำดับอ่าครูต้องบอกนี้นะไล่ลงมาตามลำดับนะคะทีนี้ สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนจำเป็นภาพเบื้องต้นก็คือชั้นที่หนึ่งค่ะชั้นแรกเลยพระบาทสมเด็จนี่นักเรียนนับไว้หนึ่งพระองค์เลยค่ะมีพระองค์เดียวเท่านั้นคือหนึ่งพระองค์อันนี้คือใช้ภาษาระดับหนึ่ง นะฮะอันนี้ใช้ภาษาระดับหนึ่งก็คือมีแค่พระองค์เดียวอย่างที่สองค่ะสมเด็จพระบรมอันนี้เป็นชั้นที่สองชั้นสมเด็จพระบรมเนี่ยจะมีอยู่สามพระองค์นะคะมีอยู่สามพระองค์เดี๋ยวเราดูว่ามีพระองค์ใดบ้างนะฮะก็จะทำไมครับก็จะใช้ภาษาอีกหนึ่งระดับชั้นที่สอง ส่วนชั้นสาม สี่แล้วก็ห้าอ่านี้พูดง่ายๆเลยชั้นสาม สี่ ห้าตั้งแต่สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าแล้วก็หม่อมเจ้าค่ะสามชั้นนี้ใช้ราชาศัพท์กลุ่มเดียวกัน นะฮะใช้คำราชาศัพท์กลุ่มเดียวกัน ทีนี้พอเราแปลงจากตรงนี้มาเป็นภาพค่ะอันนี้ต้องขอขอบคุณภาพด้วยนะคะครูนำมาเผยแพร่ต่อจากเพจของครูภาษาไทยนะฮะ ลำดับอิสริยศักดิ์ค่ะนี่นะเขาก็ใส่ภาพมาให้เห็นชัดตามนี้เลยนะฮะพระองค์ที่หนึ่งนักเรียนจะสังเกตนะฮะพระองค์ที่หนึ่งก็คือในหลวงของเราพระองค์เดียวค่ะใช้คำราชาศัพท์สูงที่สุดนะฮะก็คือชุดหนึ่งนะส่วนชั้นที่สองค่ะมีสมเด็จสมเด็จย่านะคะอ่าสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงใช่ไหมฮะแล้วก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ารวมไปถึงสมเด็จพระนางเจ้า สุธิดานะคะก็จะเป็นลำดับชั้นที่สองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นราชาศัพท์อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะแล้วก็กลุ่มที่สาม สี่และห้าก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ที่เราเห็นในข่าวอะค่ะทั้งหมดเลยก็จะใช้ราชาศัพท์อีกหนึ่งกลุ่มนะคะเวลาข้อสอบออกขอย้ำนะคะหนึ่ง ชั้นที่หนึ่งค่ะในหลวงออกแน่นอนค่ะอาจจะออก ชั้นที่สองค่ะอ่าสามพระองค์นี้ออกแน่นอนนะคะออกแน่นอนหรือบางปีค่ะจะใช้ในกลุ่มของเอ่อพระบรมวงศานุวงศ์ที่เหลือในชั้นสาม สี่แล้วก็ห้าที่ออกข้อสอบบ่อยสุดคือพระองค์เจ้าโสมสวลีค่ะกรมหมื่นสุทธนารีนาถ นะฮะอ่ากรมหมื่นสุทธนารีนาถเนี่ยจะออกเคยออกข้อสอบอ่าใช้คำนี้เนาะเคยออกข้อสอบนะฮะดังนั้นนักเรียนก็จะมีหลักเทียบว่าอ่าใครใช้ราชาศัพท์อย่างไรนะคะอ่านักเรียนแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะฮะหรือหรือดูตามเอกสารที่ครูให้ก็ได้เนาะ จดเพิ่มไปได้นะฮะทีนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาเรื่องของการใช้คำราชาศัพท์อ่าเราต้องมาทำความรู้จักกับคำเรียกมันก่อนนะฮะคำเรียกของคำราชาศัพท์ตรงนี้นะคะว่ามันมีคำเรียกยังไงบ้าง นักเรียนสังเกตคำนี้ค่ะวันนี้พอดีครูมาโรงเรียนเนาะไม่ได้ไม่ได้ถือตัวปากกาเขียนมาด้วยนะคะอ่านักเรียนดูดีแล้วกันเนาะ อันแรกค่ะเขาเรียกว่ากลุ่มของคำนามราชาศัพท์ ความหมายของคำนามราชาศัพท์ค่ะคือคำนามเรียนรู้จักคำนามเนาะเรียนคำนามไปแล้วจำได้ใช่ไหมครับวิชาเพิ่มเติมของเราคำนามนะและเป็นคำนามในกลุ่มของราชาศัพท์ เป็นคำนามในกลุ่มของราชาศัพท์คือไม่ใช่คำนามของคนธรรมดา อ้าวถามว่าลักษณะพิเศษอ่านักเรียนจำเลยนะฮะลักษณะพิเศษของคำนามราชาศัพท์มักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าพระ พระราช หรือพระบรมลูกสามคำ พระบรมราชอ่าหรือพระบรมตามด้วยพระราชแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรฮะอ่าพระจะขึ้นต้นด้วยคำนี้ค่ะดังนั้นนักเรียนเห็นคำนี้นำหน้าเมื่อไหร่อ่าย้ำเลยนะเห็นคำนี้นำหน้าเมื่อไหร่ สันนิษฐานเลยค่ะว่าเป็นคำนามราชาศัพท์จบ นะฮะเป็นคำนามราชาศัพท์เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะเดี๋ยวไปดูคำศัพท์แล้วมันจะงง อ่ะนั่นคือความหมายของคำนามราชาศัพท์นะมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างเช่น เห็นไหมพระหัตถ์ ให้ดูคำนี้เลยพระหัตถ์ เห็นไหมมีคำว่าพระอยู่นะคะพระบาทมีคำว่าพระอยู่นะคะพระบรมมหาราชวังก็มีคำว่าพระอยู่ เห็นไหมคะ อ่ะ ครูจะลองเขียนกับเมาส์ดูนะ <laughs> จะลองเขียนกับเมาส์ดูนะคะ อ่ะครูครู mark ได้ไหมเดี๋ยวครูลองดูซิ อ่าปากกาเน้นข้อความเราเนาะนี่เห็นไหมฮะอ่ามันมีคำว่าพระอยู่นักเรียนมองเห็นนะคะ นักเรียนเห็นคำเหล่านี้เมื่อไหร่ค่ะสันนิษฐานเลยว่าคือคำนามราชาศัพท์ จริงๆไม่ต้องสันนิษฐานหรอกเหมาไปเลยค่ะว่าเป็นคำนามราชาศัพท์ <laughs> นะเวลาเป็นข้อสังเกตเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะฮะ กับกลุ่มที่สองค่ะเขาเรียกว่ากริยาราชาศัพท์คือคำกริยาที่เป็นราชาศัพท์ คำกริยาที่เป็นราชาศัพท์ก็จะมีในที่มันเป็นคำกริยาเดิม นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นคำกริยาเดิมซึ่งอะไรคะคำกริยาเดิมเช่นกริ้วตรัสโปรดอันนี้อันนี้รู้อยู่แล้วเป็นคำกริยานะฮะราชาศัพท์ก็คือคำราชาศัพท์นั่นแหละนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการประกอบคำขึ้นมานักเรียนจะเห็นคำว่าอะไรฮะ เสด็จ นำหน้าหรือไม่ถ้าไม่เห็นคำว่าเสด็จก็จะต้องเห็นคำว่าทรง อ่าย้ำนะเห็นไหมเห็นข้อแตกต่างแล้วยังฮะถ้ามีคำว่าพระนำหน้าอ่าถ้ามีคำว่าพระนำหน้าคือคำนามราชาศัพท์ ถ้ามีคำว่าเสด็จหรือทรงนำหน้าเป็นกริยาราชาศัพท์ อ่านักเรียนจำหน้านี้เอาไว้นะจำหน้านี้เอาไว้นะฮะอ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ทีนี้หากสามคำนี้เมื่อกี้บอกแล้วนะฮะถ้าเป็นคำนามราชาศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าพระบรมหรือพระบรมราชย้ำคำนี้นะพระบรมราชนะฮะคำนี้นะคำนี้ใช้สำหรับในหลวงพระองค์เดียวค่ะดังนั้นคำนี้ขึ้นต้นที่ที่คำใดก็ตามจะใช้กับในหลวงค่ะนักเรียนก็สามารถเลือกตอบได้เลยนะฮะตัวอย่างเช่นคำว่าพระบรมราโชวาท โอเคไหมฮะพระบรมราโชวาทเราเรียนได้ยินเนาะอ่าพระบรมราโชวาทก็จะใช้กับในหลวงพระองค์เดียวค่ะ แต่พอเป็นชั้นที่สองจะเหลือแค่พระราชใช่ไหมฮะมันก็จะมาจากคำว่าพระราโชวาท พระราโชก็มาจากพระราชบวกโอวาทลูกมันสนธิกัน จำได้ไหมอ่ามันก็สนธิกันก็กลายเป็นพระราโชวาท ส่วนลำดับชั้นที่สามจะเหลือแค่อะไรคะเด็กๆเหลือแค่อะไรคะไหนลองเสนอหน่อยเร็วลองตอบมาหน่อยเร็ว ลำดับชั้นที่สามจะเหลือแค่
พระค่ะ
พระพระอะไรคะพระ จากคำเมื่อกี้ พระบรมราโชวาทพระราโชวาทแล้วก็สุดท้ายชั้นสุดท้ายจะต้องเป็นพระ
พระโชวาท
พระอ่า
พระดำริ
มีโชวาทมีดำริโอ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนคำเขานะลูกนะอ่ามันมาจากคำว่าโอวาทค่ะเด็กๆขาจำใหม่นะมันมาจากคำว่าโอวาทลูกมาจากคำว่าโอวาท อ้าวเราเอาคำว่าโอวาทใส่กลับไปนะ เอาพระบรมราชบวกโอวาท อันนี้เป็นการสนธิคำนะ พระบรมราชบวกโอวาท นะคะก็จะได้เป็นพระบรมราโชวาท พระราชบวกโอวาทก็จะเป็นพระราโชวาท จำได้ไหมหลักการสนธิที่สอนในวิชาเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าพระบวกโอวาทก็กลายเป็นพระโอวาท นะฮะดังนั้นเนี่ยเห็นไหมคะคำว่าพระบรมราชพระราชแล้วก็พระเนี่ยมันจะแสดงถึงความแตกต่างได้ดังนั้นถ้าเกิดข้อสอบออกเด็กๆไปดูเลยค่ะไปดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามประธานในประโยคคือใครค่ะถ้าประธานในประโยคเป็นในหลวงแล้วก็เขาจะมีตัวเลือกให้ใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะไปเลือกคำราชาศัพท์ที่ประกอบขึ้นมาสำหรับชั้นนั้นนั่นเองนะฮะอันนี้แนะนำไว้สำหรับสามคำว่าพระก่อนนะย้ำนะคะอันนี้ดูดีนะเป็นหลักสังเกตได้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูนะอันนี้ครูขออนุญาตข้ามนะคะไปดูในที่ออกข้อสอบบ่อยๆเลยนะคะมาดูข้อสังเกตของเราเลยค่ะ ประการที่หนึ่งค่ะข้อสังเกตประการที่หนึ่งชุดใหญ่ของเราเนาะจะพูดถึงเรื่องของการใช้ทรง ย้ำนะคะอันแรกพูดถึงเรื่องการใช้ทรงเราจะเจอข้อสอบหลอกบ่อยๆค่ะว่าทรงเนี่ยใช้ทรงกับอะไรได้บ้างย้ำเนาะใช้ทรงกับอะไรได้บ้างแล้วเราก็จะถูกหลอกอุ้ยทำไม่ถูกค่ะไม่รู้จะเป็นยังไงประการที่หนึ่งค่ะทรงตามด้วยคำนามธรรมดา เห็นไหมคะครูทำเป็นสีชมพูตรงนี้ไว้ คือคำนามสามัญคือคำนามธรรมดาค่ะคำนามทั่วไป คำว่าทรงนำหน้าได้ นำคำว่าทรงนำหน้านามสามัญธรรมดาได้เช่นคำว่าม้าค่ะ ทรงม้าก็คือขี่ม้าค่ะเห็นไหมคะม้าคือคำธรรมดาเอาทรงนำหน้าได้ ย้ำนะเอาทรงนำหน้าได้ ตักบาตรก็เป็นทรงอะไรคะอ่ะช่วยกันตอบค่ะทรงอะไรคะตักบาตร ทรงอะไรเอ่ยตักบาตร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอาจากรูปคำเดิมเลยค่ะเอาจากรูปคำเดิมเลย เอาจากรูปคำเดิมเลยค่ะตักบาตรก็ต้องเป็นทรง
ทรงตักบาตร
อ่าค่ะทรงบาตรถูกต้องเอาทรงบาตรตัดกริยาออกนะคะเอามาเลยค่ะ
ทรง
ทรงบาตรทรงม้าทรงบาตรนะคะครองราชสมบัติอันนี้เป็นคำเฉพาะนิดนึงนะคะก็ทรงราช อันนี้จะได้ยินเมื่อตอนปีหกสองนะคะที่พระองค์ขึ้นครองราชนะฮะเล่นกีตาร์ทรงอะไรคะ ทรงอะไรคะเล่นกีตาร์
ทรงกีตาร์
อ่าทรงกีตาร์เลยค่ะถูกต้องดังนั้นเราจะสังเกตว่าคำว่าทรงนำหน้าคำนามธรรมดาได้ เห็นไหมฮะคำว่าทรงนำหน้าคำนามธรรมดาได้ ดังนั้นเวลาไปเจอในตัวเลือกคงไม่พลาดเนาะหนูจำหลักเกณฑ์ให้ดีหลักเกณฑ์ไม่เยอะค่ะหลักเกณฑ์มีสี่ข้อไม่เยอะนะคะหลักเกณฑ์มีสี่ข้อทรงนำหน้าคำนามธรรมดาได้นี่คือประการแรกนะฮะ ประการต่อไปประการที่สอง ทรงจะนำหน้าคำกริยาธรรมดาได้ กริยาธรรมดาเห็นไหมนามกับกริยานำหน้าด้วยทรงได้เช่น ทรงฟัง อ่านี่ฟังเป็นคำนามเป็นคำกริยาธรรมดานำได้นะฮะยินดีก็เป็นทรงยินดี เห็นไหมคะชุบเลี้ยงก็เป็นทรงชุบเลี้ยง นำได้เห็นไหมฮะและก็อะไรคะมีเหตุผลก็ต้องเป็นทรงอะไร ทรง
ทรงมีเหตุผล
เหตุผลถูกต้องค่ะเห็นไหมอันนี้คือตามด้วยคำกริยาคำกริยาธรรมดาได้หมดเลยนะคะนำด้วยคำกริยาธรรมดาได้หมดเลยอันนี้คือลักษณะพิเศษของการใช้คำว่าทรง นะฮะ อ่ะถัดจากนั้นเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งคือนามธรรมดาไปแล้วข้อที่สองกริยาธรรมดาไปแล้วเนาะข้อที่สาม อันนี้จะเป็นใช้เฉพาะนามราชาศัพท์ค่ะ นามราชาศัพท์ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรแล้วนะ อะไรแล้วนะเมื่อกี้คำนามราชาศัพท์ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรแล้วนะ
คำว่าพระหรือว่าพระราชค่ะ
พระค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะอ่าใช่ช่วยกันตอบน่ารักมากนะคะคำว่าพระคำว่าพระบรมหรือว่าพระราชขึ้นต้นด้วยคำนั้นนะฮะดังนั้นคำนามราชาศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพระตรงนี้เราเติมทรงเข้าไปได้เลยค่ะ
ราชบรม
เห็นไหมข้อสังเกตมันมีอยู่แค่นี้เองเราเติมทรงค่ะเป็นทรงพระกรุณาทรงกรุณาไม่ได้นะทรงพระกรุณา นะฮะทรงพระกรุณาเนาะเอาทำให้กลายเป็นคำอนุก่อนนะฮะ พระประชวรค่ะก็ทรงพระประชวรนะฮะ พระดำริก็เป็นทรงพระดำริอันนี้เติมเข้าไปได้เลยค่ะในกรณีที่มีคำว่าพระนำหน้าแบบนี้แล้วนะคะในกรณีที่มีคำว่าพระนำหน้าแบบนี้แล้วก็เติมทรงไปได้เลย โอเคไหมทรงพระกรุณาเห็นไหมคะทรงพระดำริทรงพระประชวรนะคะนี่คือลักษณะพิเศษนะคะนี่คือลักษณะพิเศษของการใช้คำว่าทรง ดังนั้นคำว่าทรงมีสามประการแล้วหนูจำแค่นี้ค่ะทรงมีสามประการคือนำหน้าอะไรบ้างคะเมื่อกี้อ่ะทบทวนทบทวนทรงนำหน้าอะไรบ้าง
นาม
ทรงนำหน้า คำนามอ่า
คำนามค่ะ
อ่า
ยา
คำกริยา
แล้วก็คำอะไร คำกริยาแล้วก็
คำกริยาทั่วไปค่ะ
อ่าแล้วก็อันที่สามอะไรคะ อันที่สามก็คือคำนามราชาศัพท์ เห็นไหมมีนามนามธรรมดาก่อนนะกริยากริยาธรรมดานะแล้วก็นามราชาศัพท์ มีสามกลุ่มที่มันจะนำหน้าได้ดังนั้นเวลาเจอข้อสอบไม่ถูกหลอกแล้วค่ะ และที่สำคัญข้อนี้จำกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยห้ามค่ะข้อห้ามข้อสำคัญห้ามใช้ทรงนำหน้าคำกริยาราชาศัพท์เพราะอะไรอ้าวครูถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ทรงนำหน้าคำกริยาราชาศัพท์คะ ครูบอกหลักเกณฑ์ไปแล้ว คำว่าทรงคำว่าเสด็จนำหน้าเพื่อทำให้กลายเป็นคำราชาศัพท์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคำว่าทรงคำว่าเสด็จจะนำหน้าคำใดก็ตามเพื่อทำให้คำนั้นกลายเป็นคำราชาศัพท์แต่ถ้ามันเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องทำค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องทำ ดังนั้นใช้ทรงประทมไม่ได้ค่ะผิด เห็นไหมคะทรงเสวยไม่ได้ค่ะผิดเพราะประทมเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วก็ใช้ไปเลยค่ะว่าพระองค์ประทม พระองค์เสวยเห็นไหมคะพระองค์เสด็จประทับได้เลยค่ะไม่ต้องทรงเลยนะคะจบเลยนะคะพระองค์สงน้ำได้เลยค่ะไม่ต้องทรงสง เห็นไหมนี่คือข้อห้ามของคำว่าทรง นะฮะนี่คือข้อห้ามของคำว่าทรงยกเว้นอยู่คำเดียวค่ะอันนี้ต้องจำคือคำว่าผนวดค่ะ คำว่าผนวดยกเว้นไว้หนึ่งตัวค่ะใช้ได้นะย้ำนะ ยกเว้นคำว่าทรงผนวดค่ะใช้ได้แต่ที่เหลือห้ามใช้ทรง ดังนั้นหลักเกณฑ์ของคำว่าทรงอ่ะมีแค่นี้นะฮะอ่ะต่อไปมาดูคำว่าทรงมีกับทรงเป็น ทรงมีกับทรงเป็นเมื่อกี้ค่ะอ่านักเรียนดูเนาะคำว่าทรงมีกับทรงเป็นอ่ะใส่ทรงนำหน้าเป็นราชาศัพท์แล้วยังคะอ่าครูถาม ถ้าเราใส่ทรงนำหน้าเป็นคำราชาศัพท์แล้วยังคะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วครับผมถูกต้องถ้าเราใส่ทรงนำหน้าเป็นราชาศัพท์แล้วดังนั้นตามหลังมาต้องไม่ใช่คำราชาศัพท์ ราชาศัพท์จะไม่ซ้อนราชาศัพท์เห็นไหมราชาศัพท์ไม่ซ้อนราชาศัพท์ดังนั้นถ้ามีทรงข้างหน้าแล้วเห็นไหมคะทรงมีไปแล้วทรงเป็นไปแล้วข้างหลังจะไม่ใช่ราชาศัพท์ค่ะจะเป็นคำธรรมดา ทรงมีเงินทรงมีเหตุผลทรงมีไข้ทรงเป็นทหารทรงเป็นครูเป็นคำธรรมดาเห็นไหมคะเป็นนามธรรมดา แค่นี้เองนะฮะหลักการจำแค่นี้เองนะคะ ครูพยายามให้นักเรียนดูความเข้าใจเนาะทรงมีกับทรงเป็นมันเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วดังนั้นทำไมคะเติมคำธรรมดาตามได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีและเป็นเฉยๆค่ะ คำว่ามีและเป็นเป็นราชาศัพท์แล้วยัง มีและเป็น
ยังครับ
ยังไม่เป็นครับดังนั้นด้านหลังต้องเป็นอะไรคะ
ยังค่ะ
ราชาศัพท์
ราชา
ราชา
ต้องใช่ค่ะด้านหลังต้องเป็นคำราชาศัพท์เห็นไหมมันจะสลับที่กันแค่นี้เองอะหลักการจำที่เราดูว่ามันเยอะค่ะจริงๆมันแค่สลับที่กันเท่านั้นเองดังนั้นพอขึ้นต้นว่ามีกับเป็นปั๊บไม่มีทรงนำหน้าเห็นไหมคะดังนั้นด้านหลังต้องเป็นราชาศัพท์ค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถใส่พระราชเห็นไหมคะใส่ราชาศัพท์ไปได้เลยค่ะเห็นไหม คำว่าพระราชนี้เป็นราชาศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะอ่าแค่นั้นเองนะหลักการมีแค่นั้นเองนะฮะนักเรียนแคปหน้าจอไว้ได้นะคะหรือดูในเอกสารประกอบก็ได้นะ อ่ะหน้านี้คือสรุปค่ะอ่ะครูยกตัวอย่างคำไปด้านหลังแคปหน้าจอสรุปค่ะสรุปการใช้ทรงมีเท่านี้ค่ะ ข้อสอบเวลาออกหนูดูเท่านี้ค่ะ ดูเท่านี้นะข้อสอบเวลาออกออกเท่านี้ค่ะ เขาจะหลอกหนูตอนที่ทำไมคะ อ่าหลอกหนูตอนที่มันเป็น มันเป็นคำราชาศัพท์นะคะหลอกหนูตอนที่เป็นคำราชาศัพท์ อ่ะโอเคนะอ่ะดังนั้นครูขออนุญาตไปประเด็นต่อไปนะคะประเด็นต่อไปของเราเราจะพูดคำที่สองค่ะคำที่สองเราพูดในเรื่องของการใช้คำว่าเสด็จ เสด็จมีกี่ความหมายอ่ะถามความรู้เพิ่มเติมของพวกเราก่อนเคยผ่านมาแล้วตอนมสามโอเน็ตมสามเคยมีค่ะ อ่าโอเน็ตมสามเคยมีค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว่าไงบ้างคะ คำว่าเสด็จแปลว่าอะไรได้บ้างลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกเสด็จแรก เสด็จแรกแปลว่าอะไรคะเสด็จแรกแปลว่า
ไปค่ะ
แปลว่าไปค่ะถูกต้องกับเสด็จที่สองล่ะคะแปลว่าอะไรเอ่ย
แปลว่าอยู่ค่ะ
อ่าแปลว่าอยู่หรือหรืออยู่ตรงนั้นน่ะนะหรือว่าอ่าเดินหรือเอ้ยแปลว่าอะไรนะประทับประทับไหมเออกูต้องใช้ราชาศัพท์สิเนาะอ่าเสด็จที่สองคือประทับนะหรืออีกหนึ่งความหมายค่ะเสด็จแปลว่าอะไรได้ เสด็จที่สาม จริงๆมันมีแค่สองแหละแต่เมื่อกี้เราแยกคำว่าอยู่ออกจากคำว่าไป <laughs> จริงๆอยู่กับไปมันคือชุดเดียวกันลูกมันคือชุดเดียวกันอยู่กับไปอยู่ก็ได้ไปก็ได้อยู่ตรงนั้นแหละนะ กับอันที่สองคืออะไรคะแปลว่าคนค่ะลูกเออบอกเลยบอกเลยแปลว่าคน ข้อสอบมสามน่ะมันจะเอาข้อความมาจากเรื่องสี่แผ่นดินนี่หน้าครูใกล้ไปหรือเปล่าครูมองไม่เห็นตัวเอง <laughs> นะอ่าเขาจะเรียกหนูจำประโยคนี้ได้ไหม เสด็จให้มาทูลถามเสด็จว่าเสด็จจะเสด็จหรือไม่เสด็จถ้าเสด็จจะเสด็จเสด็จก็จะเสด็จด้วย หนูจำได้ไหมครับประโยคนี้ข้อสอบโอเน็ตเคยออกแล้วก็เคยเป็นข้อสอบที่ที่เคยเผยแพร่อยู่ในอินเทอร์เน็ตด้วยอ่ะ เขาถามว่าคำว่าเสด็จในที่นี้ มีมีเสด็จที่แปลว่าไปอ่ะกี่คำ แล้วก็เสด็จที่แปลว่าคนนะคะกี่คำ นะดังนั้นเสด็จมีสองความหมายแปลว่าไปหรืออยู่ก็ได้นะคะแล้วก็แปลว่า เอ่อคนก็ได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูเสด็จ นำหน้าอะไรได้บ้างนะฮะเสด็จจะนำหน้าคำกริยาสามัญค่ะ เช่นคำว่าไปถ้าเราพูดคำว่าเสด็จต้องมีคำว่าไป เสด็จกลับเสด็จมาเสด็จเข้าเสด็จออกนะคะตามตามด้วยคำกริยาได้กริยาธรรมดาได้ โอเคไหมฮะเสด็จไปเสด็จกลับเสด็จเข้าเสด็จออกอันนี้ได้นะฮะ อย่างที่สองนำหน้าคำนามราชาศัพท์ เอ๊ะนามราชาศัพท์เป็นยังไงนะ นามราชาศัพท์เป็นยังไงแล้วนะเมื่อกี้ ก็มีคำว่าพระนำหน้า เห็นไหมอ่าก็ใช้เสด็จได้นะคะใช้เสด็จได้ โอเคไหมอ่ะนี่คือประการที่สอง นะคะ ต่อไปประการที่สาม อ่าประการที่สามดูเนาะเขาจะบอกแบบนี้ค่ะประการที่สามเขาบอกว่า อ่ะถ้าเกิดว่าเราจะใช้นะคะคำว่าเสด็จพระดำเนินเนี่ย อ่าเสด็จพระดำเนินดูเหมือนว่าจะใช้ได้ใช่ไหมคะดูเหมือนว่าไม่มีคำว่าพระนำหน้าแล้วเหมือนจะใช้ได้อะค่ะแต่ข้อนี้เป็นข้อยกเว้นค่ะเขาไม่มีใช้ เขาไม่มีใช้ในราชาศัพท์ค่ะเขาจะใช้ว่าทรงพระดำเนินแทน เอออันนี้เป็นข้อจริงๆหลักเกณฑ์มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะถ้าอยู่ในวังจริงๆอะค่ะถ้าเป็นคนทำงานในวังหลักเกณฑ์ค่อนข้างเยอะ นะอ่า ก็จะมีนะคะก็จะใช้คำว่าทรงพระดำเนินนะคะแทนนะคะแล้วก็ข้อที่สองค่ะข้อที่สองคำว่าเสด็จพระราชดำเนินต้องตามด้วยนี้ค่ะเหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนอะไรอ่ะเหมือนคำว่าเสด็จเฉยๆค่ะต้องตามด้วยเสด็จไปเสด็จตรวจเสด็จกลับอะไรก็แล้วแต่นะคะเสด็จเข้าเสด็จออกนะคะเสด็จพระราชดำเนินก็ต้องไปอ่าเสด็จพระราชดำเนินก็ต้องตรวจค่ะ ก็ต้องตามด้วยสามคำนี้ค่ะความหมายจึงจะสมบูรณ์ นะฮะ ต่อไปคำว่าเสด็จอันนี้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่คือใช้เป็นคำแทนพระองค์ นะคะดังนั้นคำว่าเสด็จก็จะมีข้อควรจำอยู่เมื่อสักครู่แค่นั้นเองค่ะ อ่าดังนั้นหน้าจอนี้จึงเป็นหน้าจอที่สรุปค่ะตั้งแต่การใช้คำว่าทรงแล้วก็การใช้คำว่าเสด็จ โอเคนะฮะหน้าจอนี้จะเป็นตัวที่สรุปเรื่องของการใช้ทรงแล้วก็การใช้คำว่าเสด็จนะคะย้ำนะใช้ทรงกับการใช้คำว่าเสด็จนะจ๊ะ อ่ะแคปหน้าจอนี้ไว้นะคะก็สรุปเหมือนที่ครูได้สรุปไปเมื่อสักครู่ นะคะว่าเป็นอย่างไร อ่ะ ตอนนี้หลักเกณฑ์ค่อนข้างจะมีเยอะสักนิดนึงนะคะต้องบอกตรงๆว่าหลักเกณฑ์ค่อนข้างจะมีเยอะสักนิดนึงแต่ให้หนูดูตัวอย่างการใช้คำว่าทรงกับเสด็จไว้เนาะสองประการนะครับดูตัวอย่างการใช้ทรงกับเสด็จนะครับลองดูตัวอย่างคำเยอะๆในเอกสารที่ครูให้นะว่าทรงกับเสด็จมันสามารถ ใช้นำหน้าคำใดได้บ้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นองค์ความรู้นิดนึงที่เราจะไปต้องจำนะจ๊ะ อ่ะต่อไปการใช้คำว่าพระบรมอันนี้ครูพูดไปแล้วเนาะครูขอไม่พูดย้ำนะคะบรมแปลว่ายิ่งใหญ่ที่สุดดังนั้นใช้กับในหลวงเท่านั้นนะคะใช้กับในหลวงเท่านั้นเช่นคำว่าพระบรมเดชานุภาพพระบรมมหาราชวังพระบรมราโชวาทพระบรมราชานุเคราะห์พระบรมนามาภิไธยแสดงว่าพอเห็นคำเหล่านี้ขึ้นต้นด้วยพระบรมปั๊บรู้เลยค่ะว่าประธานของประโยคเป็นในหลวงค่ะพระองค์เดียว ย้ำนะเป็นในหลวงพระองค์เดียวนะคะ พอเจอแบบนี้ปั๊บก็เห็นไหมได้ข้อสังเกตเลยนะคะได้ข้อสังเกตเลย อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปข้อสังเกตการใช้คำราชาศัพท์อันนี้ฟังไว้ก็ได้นะคะฟังไว้เผื่อจะได้ไปใช้นะคะอ่าแต่ข้อสอบไม่ค่อยออกนะการใช้คำราชาศัพท์ค่ะถ้าเกิดเป็นเอ่อสมัยก่อนเราใช้คำว่าถวายการต้อนรับเคยได้ยินใช่ไหมคะอ้าวเนี่ยประชาชนต่างไปถวายการต้อนรับค่ะแต่ปัจจุบันไม่ใช้ค่ะปัจจุบันขอให้ใช้คำว่ารับเสด็จไปเลยค่ะตรงตัวไม่ต้องไปถวายค่ะการต้อนรับไม่ต้องไปถวาย นะถวายแปลว่าให้ถูกไหมลูกเนาะถวายแปลให้ยื่นของให้ยื่นส่งให้แบบนี้ค่ะเขาเรียกถวายและพระองค์ก็รับดังนั้นถวายการต้อนรับเนี่ยเราถวายไม่ได้ค่ะจำแบบนี้เนาะเราถวายไม่ได้ค่ะเราบอกเลยค่ะ เราไปรับเสด็จ ประชาชนเฝ้ารับเสด็จเลยค่ะไม่ต้องถวายการต้อนรับนะฮะหรือเนี่ยเห็นไหมคะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระราชดำเนิน โอเคนะคะหรือใช้คำเต็มนะคะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะฮะรับเสด็จพระราชดำเนินอันนี้จะยาวขึ้นมาหน่อยแต่ก็ความหมายเดิมค่ะถวายการต้อนรับคือการรับเสด็จ นะเราไม่ได้ไปต้อนรับท่านค่ะแต่เราไปรับเสด็จท่านท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเราก็ไปรับค่ะ โอเคไหมคะอ่าอย่างที่สองค่ะถวายความจงรักภักดีอันนี้เจอบ่อยในช่วงที่มีการถวายความไว้อาลัย นะฮะหรือว่าถวายพระเกียรติใช่ไหมคะยอพระยศอะไรแบบนี้ค่ะถวายความจงรักภักดีเราใช้จริงๆความจงรักภักดีก็ถวายไม่ได้ค่ะอ่าให้นักเรียนมองในมุมนี้เนาะความจงรักภักดีถวายกันไม่ได้ค่ะเราก็บอกเลยว่าประชาชนมีความจงรักภักดีพระสงฆ์นิกรมีความจงรักภักดีได้เลยนะคะอันนี้ได้เลยนะหรือไม่ก็แสดงค่ะเราไปแสดงค่ะเราแสดงความจงรักภักดีเราไม่ได้ถวายนะคะเราไม่ได้เอาความจงรักภักดีถวายท่านไปแต่เราแสดงความจงรักภักดีของเราที่มีต่อพระองค์ นะคะนี่คือลักษณะข้อสังเกตของการใช้คำราชาศัพท์บางคำนะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะอันนี้ให้ดูนิดนึงค่ะครูจะดอกจันตรงนี้ลง คำว่าอาคันตุกะค่ะอันนี้ออกข้อสอบอันนี้เคยออกข้อสอบ ถามว่าอาคันตุกะจะใช้ยังไงเออ เอ่อต่างชาติมาหากษัตริย์เราหรือกษัตริย์เราไปหาต่างชาติเราดูแบบนี้ค่ะเราดูว่าเจ้าบ้านเป็นใคร ย้ำนะคะเจ้าบ้านเป็นใครเวลาไปเจอในข้อสอบนะย้ำนะดูว่าเจ้าบ้านเป็นใคร ถ้าเจ้าบ้านเป็นกษัตริย์ก็ทำให้เป็นราชาศัพท์ค่ะเติมพระราชไปข้างหน้าเป็นพระราชอาคันตุกะ สมมุติเช่น ประธานาธิบดีของอังกฤษอ่ะสมมุตินะอันนี้ไม่รู้ผิดถูกนะประธานาธิบดีของอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่าประธานาธิบดีไม่ใช่กษัตริย์ใช่ไหมคะไม่ใช่คิงไม่ใช่ควีนใช่ไหมประธานาธิบดี ของอังกฤษค่ะ มาเป็นแขกของในหลวงเราอ่ะมาเป็นแขกของในหลวงเราเราก็ดูเลยค่ะว่าพอเป็นแขกของในหลวงแสดงว่าเราเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมคะอ่าเราเป็นเจ้าบ้านในหลวงเราเป็นเจ้าบ้านดังนั้นเราต้องใช้คำราชาศัพท์ค่ะก็กลายเป็นว่าประธานาธิบดีตืดๆนะฮะเป็นอะไรนะพระราชอาคันตุกะของในหลวง เป็นพระราชอาคันตุกะของในหลวง เห็นไหมคะใช่ว่าพระราชอาคันตุกะของในหลวงเพราะดูเจ้าบ้านเป็นหลักถูกไหมคะแต่ถ้าในหลวงเราไปหาประธานาธิบดีซึ่งไม่ใช่เป็นกษัตริย์ ในหลวงเราเสด็จพระราชดำเนินไปใช่ไหมคะไปหาประธานาธิบดีที่ไม่ใช่เป็นกษัตริย์ค่ะเราก็จะทำไมคะเราก็จะใช้แค่ว่าในหลวงเป็นอาคันตุกะ ของเขา โอเคไหมคะของเขาไงของเขาเขาไม่ใช่กษัตริย์นี่ก็ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์นะฮะอันนี้เคยออกข้อสอบอันนี้ครูมาร์กเอาไว้นะคะอันนี้เคยออกข้อสอบ ให้ดูเจ้าบ้านเป็นหลักนะหลักของมันให้ดูเจ้าบ้านเป็นหลักต่อไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายค่ะอันนี้ก็นึกนึกถึงคำอะค่ะทูลเกล้าทูลแปลว่ายกเหนือหัวใช่ไหมคะทูลเกล้าคือยกขึ้นเหนือหัวแสดงว่าของมันเบาค่ะของมันเบาค่ะยกขึ้นถวายเหนือหัวได้ นะเราใช้กับสิ่งของเบาแล้วก็ถ้าเกิดเป็นน้อมเกล้าค่ะเหมือนรถยนต์แบบนี้ค่ะเราทูลไม่ได้ค่ะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรถยนต์ไม่ได้ค่ะเพราะมันหนักมันทูลยกขึ้นหัวหัวไม่ได้ค่ะเราก็ใช้ว่าน้อมเกล้าค่ะน้อมเกล้าคือน้อมหัวลง นะฮะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายไอ้นี้ก็ใช้กับสิ่งของใหญ่ๆนะคะ อ่ะนี่คือข้อสังเกตนะคะข้อสังเกต หลักการโดยทั่วไปสิ่งสำคัญครูบอกไปแล้วเนาะว่าข้อสอบมักจะออกอะไรอันนี้ไอ้นี้อย่าอย่าติดแค่ว่าสอบกลางภาคนะจ๊ะเด็กๆนึกไปถึงสอบกลางภาค เอ้ยไม่ใช่นึกไปถึงสอบ สอบเอ่อ โอเน็ตอ่าโอเน็ตถ้าใครจะสอบใช่ไหมคะถึงว่ารวมไปถึงนึกถึงการสอบเก้าวิชาสามัญหรือสอบเฉพาะของแต่ละมหาวิทยาลัย อ่ะอันนี้หนูต้องดูเลยหลักการเหมือนกัน นอกจากนั้นค่ะการใช้คำราชาศัพท์อันนี้ข้อสอบไม่ค่อยออกแต่บอกเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะเราจะใช้ราชาศัพท์กับพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งพระองค์ค่ะ นะเราจะใช้ราชาศัพท์กับพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งพระองค์นะคะเราก็จะเรียกพระองค์ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสมเด็จพระบรมศาสดานะคะเวลาเรียกใช้คำแสดงกิริยาอาการก็มีพระดำรัสนะหรือเสด็จออกบรรพชาเห็นไหมคะเสด็จออกบรรพชาหรือทรงสั่งสอนก็ใช้เป็นคำราชาศัพท์เหมือนกัน นะดังนั้นเราใช้ราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์ด้วยนะคะเออเด็กๆจะบอกแบบนี้ คำที่เราเรียกกับพระสงฆ์อะค่ะ เวลาเราไปวัดเจอพระสงฆ์แล้วเราใช้คำกับพระสงฆ์อะคำกลุ่มของพระสงฆ์ก็เรียกว่าคำราชาศัพท์เนาะ ย้ำนะคะคำที่ใช้กับกลุ่มของพระสงฆ์อะค่ะพระสงฆ์ทั่วไปนี่แหละที่เราใช้อะฉันข้าวใช่ไหมคะอาพาธมรณภาพอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นราชาศัพท์เหมือนกันนะแต่เป็นคำราชาศัพท์ในกลุ่มของพระสงฆ์ นะคะเป็นคำราชาศัพท์ในกลุ่มของพระสงฆ์ โอเคนะอ่า อ่าต่อไปค่ะในงานประพันธ์อ่ามาดูเนาะก็ง่ายๆเลยค่ะคำอ่าคำราชาศัพท์ในงานประพันธ์ก็ดูว่า อ่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดในในหลวงเป็นกษัตริย์จริงๆมีตัวตนจริงๆใช้ชื่อจริงๆเช่นพวกตำนานสมเด็จพระนเรศวรอะไรแบบนี้ค่ะในงานประพันธ์เนี่ยก็จะใช้เคร่งครัดเลยนะฮะราชาศัพท์ต้องถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดเป็นพระองค์จริงๆนะมีพระองค์จริงๆเหมือนพระนเรศวรที่เราดูกันนะคะคำราชาศัพท์ในเรื่องจะต้องใช้ค่ะเช่นเรื่องกษัตริยาสุริโยไทยอะไรแบบนี้ค่ะคำราชาศัพท์ต้องใช้จริงค่ะ ใช้ให้ถูกต้องเลยจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นในวรรณคดีอ่าทั่วไปซึ่งสมมุติชื่อใครก็ได้สักคนหนึ่งมาเป็นกษัตริย์โดยที่ไม่ได้ตรงกับประวัติศาสตร์จริงๆอะค่ะผู้ประพันธ์หรือผู้แต่งสร้างขึ้นมาเองอ่ะอันนี้เราจะเราจะไม่เคร่งครัด นะเราจะไม่เคร่งครัดนะคะเราจะพูดคร่าวๆไปนะคะไม่เคร่งครัด อ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากในบทประพันธ์นะคะในบทประพันธ์ก็เห็นไหมคะมีคำใช้คำว่าองค์อ่ามีการใช้คำว่าเกศานะคะแต่เกศาในที่นี้ไม่ใช่ราชาศัพท์เนาะต้องดูให้ดีนะคะเกศาในที่นี้ไม่ใช่ราชาศัพท์เป็นเพียงแค่คำศัพท์ นะเป็นเพียงแค่คำศัพท์ดังนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นคำศัพท์หรือเป็นคำราชาศัพท์นักเรียนก็ดูว่าประธานของประโยคเป็นใครนะคะในตัวนี้ก็ไม่ใช่ราชาศัพท์ค่ะเป็นเพียงแค่พูดถึงความงามของผู้หญิงเห็นไหมคะเจ้าร่างน้อยนอนนิ่งบนเตียงต่ำคมขำงามแฉล่มแจ่มใสคิ้วคางบางงอนอ่อนละไมรอยไรเรียบรับระดับดีผมเปลือยเลื้อยประลงจนบ่างอนปลายเกษาดูสมศรีเห็นไหมคะอันนี้พูดถึงคนธรรมดาค่ะไม่ได้พูดถึงกษัตริย์อันนี้ก็เป็นแค่คำศัพท์ธรรมดา นะคะแบบนี้เป็นต้นเนาะอ่าเป็นต้นนะอ่ะ โอเคก็คงมาถึงในช่วงสุดท้ายของเรานะคะคงถึงช่วงสุดท้ายของเราเดี๋ยวอย่าลืมขอฝากย้ำนะคะเด็กๆกลับไปเปิดใน ไลน์ แล้วก็ไปโหลดไฟล์นี้เก็บเอาไว้อ่าน